สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Eng in You English Inspires You Just put your heart into learning English คราวที่แล้วครูนุชได้อธิบายเรื่องของการใช้ present perfect tense กับ adverbs of time for และ since วันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งาน adverb of quantity หรือ adverb of degree 2 ตัวคือ too และ enough เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ adverb of quantity หรือ adverb of degree too และ enough คืออะไร คือคำกริยาวิเศษบอกระดับความมากน้อยนะคะ โดย too และ enough จะไปทำหน้าที่ขยายคำคุณศัพท์ หรือขยายคำกริยาวิเศษนะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ครูขออนุญาตปิดหน้ากล้องนะคะ ค่ะ ทวนอีกนิดหนึ่งนะคะ adverb of quantity หรือ adverb of degree เนี่ย too และ enough คืออะไร ก็คือกริยาวิเศษบอกระดับความมากน้อยนะคะ โดยคำว่า too และ enough จะไปทำหน้าที่ขยายคำคุณศัพท์ หรือขยายคำกริยาวิเศษนะคะ เรามาดู too ที่ไปขยายคำคุณศัพท์ หรือขยายคำกริยาวิเศษกันก่อนนะคะ เราจะวาง too เนี่ยไว้หน้า adjective นะคะ ก็คือ too แล้วตามด้วย adjective นะคะ เขาจะให้ความหมายว่าเกินไปหรือมากเกินไปนะคะ ตรงนี้ครูก็เขียนไว้ชัดเจนนะคะ ก็คือ too นะคะ too ก็คือเป็น too แล้วตามด้วย adjective นะคะ too เนี่ยก็คือ adverb นะคะ adverb คำกริยาวิเศษนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือ adjective นะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าพวกเราเนี่ยกำลังพูดคุยกันเรื่องราคาของบ้านนะคะครูก็พูดขึ้นว่าบ้านหลังนี้มีราคาแพงเกินไปนะคะ เราจะแต่งประโยคนี้อย่างไรนะคะ อันดับแรกให้เราตีความประโยคนี้ก่อนว่าเป็น present simple tense หรือเป็น past simple tense นะคะ 2 ให้เราชั้งประโยคออกเป็นกลุ่มคำก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายตอนแต่งประโยคนะคะบ้านหลังนี้เราก็ชั้งประโยคนะคะ เป็นกลุ่มคำนะคะ มีราคาแพง นะคะ แล้วก็เกินไปนะคะ เราจะใช้ too นะคะ แล้วตามด้วย adjective มาอธิบายเพื่อบอกระดับความมากน้อยนะคะ อย่างที่ครูเคยบอกเสมอเลยนะคะว่า adjective เนี่ยนะคะ adjective ตัวเนี้ย นะคะ ก็คือคำคุณศัพท์เนี่ยเขาจะบอกให้รู้ลักษณะหรือคุณสมบัติของคำนาม หรือคำสรรพนามนั้นนะคะทำให้เราเนี่ยได้ความชัดเจนนะคะ เห็น adjective เมื่อไหร่เขาจะต้องตามหลัง be verb นะคะ หรือถ้าจะใช้ขยายคำนามเนี่ยก็ต้องวางหน้านามนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จะต้องมี be verb นะคะในการสร้างประโยคบอกเล่านะคะอย่างแน่นอน เมื่อเราดูจากประโยคแล้วเนี่ย ประโยคนี้นะคะ บ้านหลังนี้มีราคาแพงเกินไปเนี่ยจะเป็น present simple tense นะคะที่ให้fact ข้อมูลความจริงในขณะที่เราพูดนะคะอ่ะเรามีประธานนะคะคือ บ้านหลังนี้ นะคะประธานบ้านหลังนี้ ในภาษาอังกฤษก็คืออะไร ก็คือ this house นะคะ this house this house นะคะเป็นประธานที่เป็นคำนามเอกพจน์นะคะ เราใช้ be verb กระจายรูปตาม present simple tense นะคะ ก็คือจะได้เป็น is นะคะ ก็จะได้เป็น this house is บ้านหลังนี้นะคะคำว่ามีราคาแพง นะคะมีราคาแพง ในภาษาอังกฤษที่เป็นคำคุณศัพท์นะคะก็คือคำว่า expensive เราก็จะได้ expensive นะคะ expensive ที่แปลว่าแพงหรือมีราคาแพงนะคะ ส่วนคำว่าเกินไปนะคะ ก็คือตามกฎเลยใช้ too นะคะ too อาจจะต้องวางหน้า adjective ใช่ไหมคะแล้วก็เอา too เนี่ยมาวางไว้ตรงหน้า adjective นะคะเพื่อขยาย adjective นะคะ too ขยาย adjective นะคะ ก็จะได้เป็น this house is too expensive นะคะบ้านหลังนี้มีราคาแพงนะคะ ก็คือ too expensive เนี่ย จะไปขยาย ประธานของประโยคนะคะ ก็คือ house นะคะ เพื่อบอกให้เรารู้ว่าบ้านหลังนี้เป็นอย่างไรนะคะ แพงแค่ไหนก็คือมีราคาแพง มากเกินไปนะคะอันนี้ก็คือ ตัวอย่างนะคะของการใช้ too แล้วตามด้วย adjective นะคะ เห็น Adjective เมื่อไหร่ใช้ be verb เมื่อนั้นเลยนะคะ เขาจะตามหลัง be verb นะคะลองอีกสักตัวอย่างนะคะตัวอย่างนี้นะคะ เมื่อวานนี้ฉันเหนื่อยเกินกว่าที่จะลุกขึ้นจากโซฟา ประโยคนี้นะคะ ครูเพิ่มบอกเหตุผลเข้าไปเนอะตรงกลุ่มคำที่ว่าที่จะลุกขึ้นจากโซฟานะคะ ตรงนี้คือบอกเหตุผลนะคะเรามาดูซิว่าจะแต่งประโยคนี้อย่างไร อันดับแรกนะคะ ให้ตีความประโยคนี้ก่อนว่าเป็น present simple tense หรือว่า past simple tense นะคะ 2 ให้เราชั้งประโยคออกเป็นกลุ่มคำก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายตอนแต่งประโยคนะคะเมื่อวานนี้ครูก็ชั้งนะคะ เมื่อวานนี้ฉันออกมาเป็นคำเลยนะ เหนื่อย เหนื่อยภาษาอังกฤษเราน่าจะรู้เนอะแล้วก็เกินกว่านะคะที่จะลุกขึ้นนะคะ action verb นะคะจากโซฟานะคะ แน่นอนนะคะ เราเรียนเรื่อง too แล้วตามด้วย adjective นะคะ มาอธิบายเพื่อบอกระดับความมากน้อย อย่างประโยคนี้จะต้องเป็นประโยค past simple tense เพราะอะไรทุกคนรู้ไหมใครคิดออกมันมีอยู่คำหนึ่งค่ะที่เป็น keyword นะก็คือคำว่าเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้นะเราก็รู้แล้วว่าอันนี้จะต้องแต่งเป็นประโยค past simple tense นะคะที่เป็นเหตุการณ์หรือการกระทำเนี่ยที่ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะในอดีตและจบลงไปแล้วในอดีตนะคะก็คือกลุ่มคำนี้เมื่อวานนี้นะคะภาษาอังกฤษก็คือ yesterday เราก็ตั้ง yes ตรงนี้เลยนะคะ yesterday ดูกลุ่มคำถัดไปนะคะฉันตัวเนี้ยนะก็รู้อยู่แล้วล่ะในภาษาอังกฤษก็คือ I เราก็ใส่ I นะคะคำว่าเหนื่อยนะคะเหนื่อยในภาษาอังกฤษที่เป็น adjective นะคะหรือคำคุณศัพท์ที่บรรยายคุณในลักษณะนะคะของตัวประธานคืออะไรคะก็คือ tired นะคะ tired นะคะเกินไปนะคะเกินไปหรือเกินกว่านะคะจะแปลยังไงก็ได้นะคะก็คืออะไร too tired นะคะตามกฎก็คือเราจะต้องวาง too เนี่ย adverb นะคะหน้า adjective นะคะเราก็วางเลยนะตรงนี้อย่าลืมเนอะเราเห็น adjective เมื่อไหร่เขาจะต้องใช้ be verb นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกระจายรูป be verb ให้เป็น verb ช่องที่2ก็คือ was นะคะแล้วก็เป็น yesterday I was too tired นะคะนะคะอย่างที่ครูบอกเนอะ adjective บอกให้รู้ลักษณะนะคะตรงนี้ก็คือบอกแล้วนะคะก็คือ too tired เนี่ยไปขยายประธานของประโยคนะคะ บอกให้รู้ว่า ประธาน I เนี่ยเหนื่อยแค่ไหนนะก็คือแบบเหนื่อยเกินกว่านะคะเหนื่อยเกินกว่า ทีนี้ดูกลุ่มคำต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็จะ บอกเหตุผลเพิ่มเติมคือที่จะลุกขึ้นจากโซฟา ใครแต่งประโยคนี้ได้นะคะที่จะลุกขึ้นจากโซฟา ตรงนี้นะคะให้เราใช้ to infinitive ตามหลัง adjective ได้เลยนะคะที่จะลุกขึ้นนะคะ to วาง to นะคะ ลุกขึ้นจากนะคะภาษาอังกฤษก็คือ get off get up off นะคะก็คือ get up off ลุกขึ้นจากนะคะคำว่าโซฟาก็คือ the couch นะคะตรงนี้ the couch เราก็จะได้ นะคะ Yesterday I was too tired to get up off the couch นะคะนะคะก็คือเมื่อวานนี้ฉันเหนื่อยเกินกว่าที่จะลุกขึ้นจากโซฟานะคะก็ดูให้ดีนะคะว่า too เนี่ยนะจะต้องตามด้วย adjective นะคะตามนี้เลย ตรงนี้นะคะ ถ้าเราทำเป็นประโยคปฏิเสธเนี่ยก็ให้วาง not ไว้หลัง be verb เลยนะคะตรงนี้ครูก็ทำไว้ให้นะคะเนี่ยค่ะ นะก็คือ this house isn't too expensive นะคะเอา not ตามหลัง be verb นะคะ Yesterday I wasn't too tired to get off of the couch นะคะถ้าทำเป็นประโยคคำถามนะคะตอบใช่หรือไม่ใช่นะคะก็ให้เราเอา be verb มาวางไว้หน้าประธานนะคะก็จะได้เป็น is this house too expensive? Yes, it is. No, it isn't. นะคะ Were you too tired to get up off of the couch? Yes, I was. No, I wasn't. ตรงนี้เราก็เห็นการใช้ too นะคะแล้วตามด้วย adjective นะคะก็จำ การตำแหน่งการวางไว้นะคะ เราเห็นแล้วนะคะ too นะคะตามด้วย adjective นะคะเรามาดูการใช้ too แล้วตามด้วย adverb นะคะเอา too วางไว้หน้า คำกริยาวิเศษนะคะ ซึ่ง too เนี่ยก็เป็น adverb นะคะ too ก็คือ adverb ก็คือ adverb ไปขยาย adverb นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างนะคะ สมมุติว่า พวกเราเนี่ยกำลังพูดคุยกันเรื่องการออกกำลังกายนะคะ ครูพูดว่าเธอออกกำลังกายหนักเกินไปนะคะ เราจะแต่งประโยคนี้อย่างไร อันดับแรกนะคะ ให้เราเนี่ยตีความประโยคนี้ก่อนว่าเป็น present simple tense หรือว่า past simple tense นะคะสองให้เราชั้งประโยคออกเป็นกลุ่มคำก่อน เพื่อที่จะได้ง่ายตอนแต่งประโยคนะคะอ่ะครูก็ ชั้งนะคะก็จะเป็นเธอนะออกกำลังกาย ตรงนี้ทุกคนน่าจะรู้คำศัพท์ตัวนี้นะออกกำลังกายเป็น verb นะ หนักเกินไปอ่ะ ช้างออกมานะคะ ทีนี้เราจะใช้ too นะคะ แล้วตามด้วย adverb ไปขยาย adverb นะคะ มาอธิบายบอกระดับความมากน้อย อย่างที่เราเคยเรียนกันมา adverb คืออะไร ก็คือคำกริยาวิเศษนะคะ ที่ทำหน้าที่นะ อาจจะขยายกริยา ขยายคุณศัพท์ หรือขยายตัวมันเองก็ได้เป็นต้นนะคะะเมื่อเราดูจากประโยคนี้แล้วอะนะคะ เธอออกกำลังกายหนักเกินไปอะประโยคนี้จะต้องเป็นประโยค present simple tense นะคะ ที่ให้แฝงข้อมูลความจริงในขณะที่พูดนะคะอ่ะตรงประธานของประโยคเนี่ยเรารู้แล้วล่ะว่าต้องเป็น you นะคะทุกคนก็เรียนมาเยอะต้องรู้ละว่าคือ you นะคะ อ่ะ you ออกกำลังกายนะออกกำลังกายนะคะก็คือคำกริยาแหละ exercise นะคะ exercise นะคะหนักเกินไปคำนี้หนักเกินไป นะและอะไรดีหนักในภาษาอังกฤษที่เป็นคำกริยา นะที่เป็นคำกริยา วิเศษก็คือ hard นะคะ hard เห็นไหม hard มาขยายexercise นะคะ hard เกินไปตามกฎเราจะต้อง too นะคะที่ให้ความหมายเกินไปต้องมาวางข้างหน้า แล้วก็วางนะคะ adverb นะคะขยาย adverb นะคือ too hard นะก็จะได้เป็น you exercise too hard นะคะเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะทุกคนนะคะเวลาที่ เราเห็น too แล้วตามด้วย adverb เมื่อไหร่เนี่ย เขาจะต้องตามหลังพวกคำกริยาแสดงอาการ การกระทำการเคลื่อนไหว ในภาษาอังกฤษเรียกว่า action verb หรือ dynamic verb นะคะ เช่นอะไร เช่น action verb นะคะ action verbs หรือ dynamic verb เนี่ย มีคำว่าอะไร เช่น run นะคะ walk jump speak write พวกนี้ค่ะทีนี้บางคนอาจจะสงสัยนะว่าจะสังเกตยังไงนะคะคำไหนคือ adjective นะคะคำคุณศัพท์ หรือคำไหนคือ adverb คำกริยาวิเศษอ่ะเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้นะคะ อย่างประโยคแรกเนี่ย John is a hard worker นะคะ John เป็นคนขยันนะคะ วิธีการดูให้เราดูที่ตำแหน่งการวางนะคะ ถ้าอยู่หน้าคำนามอย่างเงี้ย hard อย่างเงี้ยนะตัวเนี้ยเป็นคำคุณศัพท์นะคะ ก็คือคำคุณศัพท์นะคะก็คือขยายนะคะขยายคำนามก็คือ workers ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ครูเขียนสูตรการวางตำแหน่งให้นะคะ ก็คือถ้าเห็น article a นะคะหรือ an นะคะแล้วตามด้วย adjective แล้วตามด้วยคำนามเนี่ยคำนี้ก็คือเป็น adjective แน่นอนนะคะอีกอันนี้นะคะ John work hard every day นะ John work hard every day John ทำงานหนักนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็รู้นะคะว่า hard ตัวเนี้ยจะต้องเป็น adverb นะคะเพราะว่าอยู่ข้างหลัง action verb คือคำว่า work hard นะก็คำว่า work เราก็รู้แล้วว่า ตัวเนี้ยทำหน้าที่เป็นคำกริยาวิเศษนะคะเนี่ยคณะขยาย work เนี่ยตรงนี้ครูก็เขียนการวางตำแหน่งให้นะคะเนี่ย verb นะคะแล้วตามด้วยคำกริยาวิเศษ adverb นะคะสุชาติ is a fast runner แน่นอน fast ตัวนี้เป็น adjective นะคะ เพราะว่าวางอยู่หน้าคำนามนะคะส่วน Jack runs fast ตัวนี้เป็น adverb นะคะ เพราะว่าอยู่หลังคำกริยาสังเกตได้ง่ายมากเลยนะคะสรุปเนอะก็คือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคำไหนคือ adjective หรือคำไหนคือ adverb ก็คือดูที่ตำแหน่งการวางนะคะ ก็จดสูตรนี้ได้เลยนะคะ การวางตำแหน่งนะคะถ้าอยู่หน้านามนะจะเป็นคำคุณศัพท์ adjective นะคะถ้าอยู่หลังกริยาเป็น adverb นะคะก็ดูตามนี้เลยนะคะทีนี้เรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะอีกสักตัวอย่างหนึ่ง เช่นบอกว่า เธอพูดเร็วเกินไป สำหรับประโยคนี้นะ เธอพูดเร็วเกินไป อันดับแรกให้เราตีความประโยคนี้ก่อนว่าเป็น present simple tense หรือว่า past simple tense นะคะ เสร็จแล้วให้เราชั้งประโยคออกเป็นกลุ่มคำก่อน เพื่อที่จะได้ง่ายตอนแต่งประโยคนะคะ เธอ ช้างนะ เธอพูด นะคะ เร็วเกินไป ช้างนี้ก็ได้นะเป็นคำเลย เราก็ตามกฎที่เราใช้ก็คือ too นะคะ แล้วตามด้วย adverb คำว่าพูดเนี่ยเป็น action verb นะ แสดงว่า ตรงเนี้ยนะจะต้อง ใช้ too แล้วตามด้วย adverb นะคะ มาอธิบายบอกระดับความมากน้อยนะคะ อย่างที่เราเคยเรียนกันมานั่นแหละนะคะ adverb มันคือคำกริยาวิเศษที่ทำหน้าที่ ขยายคำกริยานะคะ ประโยคนี้จะต้องเป็นประโยค present simple tense นะคะ เพราะว่าเราให้ fact ข้อมูลความจริงในขณะที่เราพูดเนาะ ตรงประธานของประโยคเนี่ยเราก็รู้แล้วล่ะว่าต้องเป็น you เราก็ นั่นเลย you นะคำกริยาพูดก็คืออะไร ก็คือ speak action verb เห็นไหมนะคะเร็วเกินไปนะตามกฎนะวาง too แล้วตามด้วย adverb ก็คือ too นะเร็วเร็วก็คืออะไร quickly นะไอ้คำว่า ly เนี่ยเวลาลงท้ายอ่ะมักจะเป็น adverb นะคะ ตรงนี้ก็ได้เป็น you speak too quickly เห็นไหมคะ ตรงนี้ถ้าจะบอก เหตุผลเนี่ยชัดเจนเราก็อาจจะเพิ่มไปก็ได้เนอะ and I can't นะ understand you นะ You speak too quickly and I can't understand you นะคะเธอเนี่ยพูดเร็วเกินไปนะคะฉันไม่เข้าใจเธอเลยนะ ก็ สรุปเนอะทุกครั้งที่เราเห็น too นะคะแล้วตามด้วย adverb อย่างเงี้ย นะคะตามด้วย adverb นะคะเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะต้องตามหลังพวกคำกริยาแสดงอาการการกระทำการเคลื่อนไหวนะคะพวก action verb นะคะ เราก็เห็นการใช้ too นะคะแล้วตามด้วย adverb แล้วทีนี้เรามาดูการใช้ too much นะคะและ too many เพื่อ บอก ปริมาณมากน้อยแค่ไหนนะคะ เรามาดูการใช้ too much กันก่อนนะคะ เราจะใช้ too much นะคะแล้วตามด้วยคำนามที่นับไม่ได้นะคะคำนามที่นับไม่ได้ คำนามที่นับไม่ได้นะคะก็คือคำนามที่ทำเป็นรูปพหูพจน์ไม่ได้ ก็คือเติม s ไม่ได้นั่นเองนะคะ เช่น money milk ink homework furniture นะ etc อื่นๆ เป็นต้นนะคะอ่ะยกตัวอย่าง There is too much sugar in the tea. I can't drink it. นะมีน้ำตาลเนี่ยมากเกินไปเยอะเกินไปนะในชาถ้วยนี้ฉันดื่มไม่ได้นะคะหรือ There is too much salt in this soup. มีเกลือมากเกินไปในซุปถ้วยนี้นะคะส่วน too many นะคะก็ให้ตามด้วยคำนามนับได้คำนามนับได้คือนับได้เป็นรายอันทำเป็นพหูพจน์ได้โดยการเติม s นะคะยกตัวอย่าง There are too many students in this classroom. นะคะมีนักศึกษาเยอะเกินไปในชั้นเรียนนี้นะคะ There are too many people in this yoga class. นะคลาสโยคะนี้มีคนเยอะเกินไปนะคะ ตรงนี้เรื่องของการใช้ there is เนี่ยนะเรื่องของการใช้ there is แล้วก็ there are เนี่ยให้เราดูคำนามที่ตามหลังนะคะถ้าคำนามเป็นคำนามนับไม่ได้เนี่ยเราก็จะต้องใช้ there is เหมือนอย่างเนี้ย There is too much sugar นะคะแต่ถ้าคำนามแบบนับได้เนี่ยเราก็ใช้ there are นะคะเนี่ย There are too many students นะคะอ่ะทีนี้เราดูประโยคที่ใช้ too much กับ too many นะคะ there is กับ there are แล้วเรามาดูแบบพวก action verb บ้างนะคะเขาก็ใช้ได้นะคะ เช่น We eat too much sugar. พวกเรากินน้ำตาลมากเกินไปนะคะ Jack drinks too much coffee. แจ็คดื่มกาแฟมากเกินไปนะคะแล้วก็ They bought too many snacks yesterday. พวกเขาซื้อขนมขบเคี้ยวเยอะเกินไปเมื่อวานนี้นะคะนี่ก็เป็น past simple tense นะคะ I have too many things to do today นะวันนี้ฉันมีสิ่งที่ต้องทำเยอะเกินไปนะคะ เวลาเราทำเป็นปฏิเสธเนี่ย พวกนี้เราก็ต้องดูนะคะ อย่าง we eat too much sugar เราก็ต้องใช้ verb to do เข้ามาช่วยนะคะ อะไรที่ลงท้ายด้วย simple tense อะ present simple tense past simple tense เนี่ยเราก็ต้องใช้ verb to do เข้ามาช่วยในประโยคปฏิเสธกับคำถาม ตรงนี้ก็ได้ไปละ do don't นะ We don't eat too much sugar นะ Jack drinks too much coffee นะคะ ตรงนี้เวลาเราทำเป็นประโยคปฏิเสธใช่ไหมคะ เราก็ ให้เอามาช่วยแล้วดูนะคะ กระจายรูปเนื้อประธานเป็นเอกพจน์นะคะ o ลงท้ายก็ต้องเติม es ก็เป็น doesn't แล้วก็ตรงนี้กลับไปเป็นช่อง infinitive ไม่กระจายรูปนะคะ ก็จะเป็น Jack doesn't drink too much coffee นะคะ They bought too many snacks yesterday นะคะ ก็ใช้ verb to do เข้ามาช่วยและกระจายรูปตาม tense นะคะ ก็คือเป็น verb ช่องที่2นะคะก็จะได้เป็น They didn't buy นะคะ กลับไปเป็นช่อง infinitive too many yesterday นะคะ I have too many things to do today นะคะ ก็ใช้ verb to do เข้ามาก็จะเป็น I don't have too many things to do today ค่ะเวลาที่เราทำเป็นประโยค yes no question นะคะ เราก็เอา do เนี่ยมาวางไว้ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวครูทำให้ดูนะคะก็จะเป็น Do you eat too much sugar? นะคะ Copy เลย Did they buy too many snacks yesterday? Do you have too many things to do today? นี่ก็คือการสร้างประโยค yes no question นะคะ ก็อย่างที่ครูบอกแหละนะคะ ถ้าเป็น present simple tense หรือว่า past simple tense เนี่ย เราก็ใช้ verb to do เข้ามาช่วยในประโยคปฏิเสธกับคำถามนะคะนี้เรามาทวนซินะคะ adverb of quantity หรือ adverb of degree นะคะ ในภาษาอังกฤษจะมี 2 ตัวคือ too และ enough enough นี่เดี๋ยวครูจะไปอธิบายในคลิปหน้านะคะ too นะคะ ก็จำตำแหน่งการวางนะคะ เราใช้ too แล้วตามด้วย adjective นะคะ อันที่ 1 too ตามด้วย adjective นะคะอันที่ 2 Too นะแล้วตามด้วย adverb นะคะพวก action verb นะคะ สามนะคะเราใช้ too much นะกับคำนามที่นับไม่ได้นะคะพวกนี้ money milk ink homework furniture นะคะเป็นต้นนะคะส่วน too many จะตามด้วยคำนาม ที่นับได้ก็คือเติม s นะคะเติม s ได้นั่นเองนะคะก็ดูนะคะ there is ใช้กับ too much there are ใช้กับ too many นะคะ there is too much ตามด้วยคำนามนับไม่ได้ there are ตามด้วยคำนาม there are too many ตามด้วยคำนามที่ นับได้นะคะตามด้วยคำนามที่นับได้ เนี่ยก็จำนะคะรูปประโยค โอเคค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็น เรื่องของการใช้ adverb of quantity นะคะหรือ adverb of degree คือ too นะคะซึ่งครูก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะในตำแหน่งของการวางนะคะก็คือ too ตามด้วย adjective นะคะ too ตามด้วย adverb นะคะ too much ตามด้วยคำนามที่ นับไม่ได้ too many ตามด้วยคำนามที่นับได้นะคะก็เรายังเหลือ quantifier อีกตัวหนึ่งคือคำว่า enough นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะเรื่องของการใช้ quantifier enough นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะก็เจอกันครั้งหน้านะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย